เกม Harry Potter Magic Awakened ครบรอบ1ปีแล้ว มีอัปเดตกิจกรรมต่างๆมากมายไปชมกันเลยค่ะ ผมเหมือนไก่ทอดเลยผมกระปุกหาตังค์จ่ายค่าเทอมเฮ้ยน้องมีที่ยืนแล้ว เราจะต้องถอนทุนคืนจาก การเติมเกมนี้ให้ได้น่ารัก เกือบเหมา My God ชุดในชีวิตจริงอะ500ก็เสียดาย แต่ชุดในเกมอะ5,000เปย์ได้อยู่แล้ว เราต้องกดอันไหนก่อนเนี่ย เยอะจัง กิจกรรมเยอะมาก โอเค ดู Sign In กัน Anniversary Sign In นะคะ ได้อะไรมั่งอะ เฮ้ย นี่ไงคอซันด้าแจกตั๋ว ทำน่ารักอะเหมือนเราไปเคาะประตูห้องเพื่อนๆ ล็อกอิน6วัน ไม่เป็นไร เราไม่รอนะคะ เราต้องได้ชุดวันนี้ อันนี้รางวัลเติมเงินใช่ไหม ถ้าเราเติมอันนี้เราก็จะได้ตั๋ว 1 2 3 4 5 6 7 10ใบ ได้ตั๋ว10ใบเลยนะ แล้วก็ได้น้องฮิปโปกิฟ น้องฮิปโปกิฟจะมาแทนที่รถแฮกิจช่วยเพิ่มโอกาสได้เอโคสีทองค่ะ ก็เป็นประโยชน์นะ เพราะว่าอันเก่าก็คือเปลือกหอยล้นแล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้ ไหนมีอะไรอีก นี่ แพ็คซื้อของ อุ๊ยกรอบรูป สวยนะเนี่ย แต่ไม่ซื้อหรอก อันนี้อะไร 60 ซื้อไปเถอะเนอะ แจปิ อันนี้หรอ อันนี้คืออีโมดใหม่เหรอ จูงมือเพื่อน กรุ๊ปรันวะ มันคือวิ่งเล่นกับเพื่อน ใช่ไหม ซื้อ คือต่อให้แบบเราไม่อยากได้อีโมดก็คุ้มนะ เพราะว่าไอ้แจปีมันก็ดอกละ150แล้วไหม 2ดอกก็300เท่าทุน อันนี้คือซื้อครบ5แพ็คแล้วเราก็จะได้ชุด ก็ซื้อให้หมดเลยสิ อ๋อ มัน unlock ทีละวันนี่ว่า แสดงว่าเราจะยังไม่ได้ชุดวันนี้นะคะ ไหนขอลองดูชุดหน่อยสิ น่ารัก ผมเหมือนไก่ทอดเลย อ๋อ เพราะว่ามันเป็นชุดกระเป๋ารถไฟ ก็เลยคิดว่าทำไมชุดมันเหมือนกระเป๋ารถเมล์เลยวะ อ๋อใช่ มันคือชุดกระเป๋ารถไฟ
เป็นคนขายตั๋วรถไฟเหรอ
ใช่ เราจะยังไม่ได้วันนี้นะคะ จะ unlock วัน อันนี้คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม แล้วก็อีก 2-3 วันถัดๆไป เนี่ยเรา preview ดูได้ว่าเราจะซื้ออะไรมั่ง คิดว่าคุ้มสุดน่าจะเป็น ทองไหม ทองหายากนะเกมนี้ กดทองไปเลย3อัน ถ้าทองเรา 4,500 จ่าย 60 เพชรก็คือคุ้ม เพราะว่าถ้าเราซื้อตะเกียงอ่ะ 30 เพชร เราจะได้เงินเพิ่มอีกพันประมาณ1,500ป่ะ1,200 1,300ใช่ เพราะฉะนั้นนี้ก็คุ้มกว่าซื้อ
ที่แพ็ค5 วันอะทุกอันอะคุ้มหมดเลย
ใช่ไหมคุ้มหมดเลย
อะ คุ้มหมดเลยพันทั้งหมด5แพ็คอะ1,900เพชร
ซื้อสิคะรออะไร ได้ชุดด้วย ชุดโคตรเท่
แพ็ค300คุ้มสุดเนาะ ลองกดดูแพ็ค300อะถ้ากดกุญแจปีกอะคุ้มนะ
อืม ใช
มันหก่กุญแจปีก300เพชร เพชรม่วงอะคุ้ม แล้วก็มันจะไปลังเลไอ้แพ็คสุดท้ายที่เป็น680อะลองดู680มันจะมีสองแพ็คอะ ก็คืออันนี้จะเลือก wild card หรือเลือก กุญแจหรือเลือกทอง
ก็อยู่ที่ว่าขาดแคลนอะไรนะคะ อันนี้ก็ดีนะ เนี่ย มี wild card ม่วง wild card ม่วง ตอนนี้จริงๆมันใบละ300ป่ะ ทองอาจจะไม่ค่อยคุ้ม แต่ก็ถ้าใครแบบรีบใช้ทองก็กดได้นะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้วันอื่นเราค่อยมาจิ้มกัน เล็งไว้ก่อนว่าจะกดอะไรบ้าง เอ้ย นี่ กระปุกหมู กระปุกหมูจะสะสมทอง10เท่า ของทองที่เราได้รับในช่วงอีเวนต์ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถมา ทุบกระปุกหมูซื้อไปได้ มีหลายระดับด้วย อันนี้ได้50,000อันนี้ได้100,000อันนี้150,000รวมๆแล้วก็คือได้300,000เลยนะคะ เราต้องไป เล่นแหละ เก็บเงินแล้วค่อยมาซื้อทุบกระปุกหาตังค์จ่ายค่าเทอม มีเพลงใหม่ จะลองเลยปะ แบบ เต้นในคอมเลยปะ
เอาเลยเวลหนึ่งยังสนุกอยู่เวลหนึ่งอะ
ก็คือมีให้เต้นสู้กับเพื่อนอีกแล้วใช่ปะ แล้วก็ได้ทองวันละ500นะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง เอาจริงไม่เคยเต้นในคอมมาก่อนเลย จะรอดไหม แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ Spacebar
spacebar กับปุ่มซ้าย แค่นั้นแหละเวลหนึ่ง
อันไหนคือ spacebar อ๋อโอเค
อ่า
โอ้โห เพลงแบบชายทะเลมาก
ชายทะเล
มาดูนี่ดีกว่า อีเวนต์เต้นแข่งกับเพื่อน แต่เราคงไม่เต้นในคอมหรอกนะ เฮ้ย มีเต้นกับอาบิเกลด้วย ด่านสุดท้ายแจกต่างหูนะคะ ต่างหูสวยมาก เดี๋ยวไว้เราค่อยมาตามล่าต่างหูกัน เฮ้ย น้องมีที่ยืนแล้ว น้องมีจุดยืนแล้ว
ใช้คำว่าน้องมีที่ยืนตลอดมาน้องไม่มีที่ยืนเหรอ
หาจิ๊กซอว์อีกแล้วนะคะอุ้ย อันนี้มันก็แจกตั๋วอะคุณ จริงๆเขาแจกตั๋วฟรีเยอะอยู่นะ มาดูคำใบ้กัน A run of bad luck at Hogwarts has everyone on edge หอ ไปหาแดเนียลที่ Great Hall กันนะคะ ว่าไงคะแดเนียล อ้าว ไอวี่เข้าห้องพยาบาลนะคะ เอ้า โรบินก็ตกไม้กวาด อะไรกันครับเนี่ย เพิ่งอ่านชื่อหัวข้อ looking for liquid luck ก็คือตามหาน้ำยา เรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกน้ำยาโชคดีเหรอ น้ำยาน้ำโชค ถ้า ครบทุกคำใบ้ที่จะอัปเดตทุกๆทุกๆวันปะ น่าจะทุกๆ24ชั่วโมงหรือเปล่า ก็จะได้ 5,000 ทองกุญแจปีก3อัน แล้วก็ต้องเปลี่ยนฉากใช่ปะโอเค ระบายสีเราจะได้กุญแจปีกและเพชรส้มมากมาย แต่เหมือนรอบนี้มันมีแต่สีเขียวให้ระบายไหมนะ โอ้โห จริงด้วย น่าจะระบายยากแฮะ เดี๋ยวค่อยมาลงสีกันอีกทีแล้วกัน เราจะได้ส่งประกวดกันนะคะ Activity View อ่ะ ตั๋ว ตั๋วอีกแบบหนึ่งไม่เกี่ยวกับตั๋วชุดสุ่มในสุ่ม ก็คือทำ quest แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาหมุน เพื่อที่จะได้เอาเพชรส้มกับ เหรียญทองอีกทีหนึ่ง อ๋อ มี3ขั้นด้วย ของก็จะดีขึ้น หรอวะ เหมือนเปิด สมุดการบ้าน Magic Pass แต่เป็นวงล้อนะคะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า Design Competition โห เงินรางวัล อันนี้คือรางวัลรวมใช่ไหม เกือบ 50,000 ดอลลาร์ เงินจริงๆนะคะ Physical Price เฮ้ย แจกเมาส์ปากกา กับอะไร Profile Frame อู้ อยากได้ Exclusive Title ด้วยนะ เฮ้ย คุณ ดิฉันต้องได้งานนี้ คาดหวัง คาดหวัง คาดหวังเลย
ใช่ ไม่ต้องได้
ถามว่าดีไซน์อะไร ยังไม่รู้เดี๋ยวกัน <laughs> รางวัลน่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาอ่านกัน Harry Potter Magic Awakened 2024 Design Competition Turn Thoughts into Gold โห แล้วมันดูเขียนรางวัลใครจะไปอ่านออกวะเนี่ยสภาพ โอเค มีเวลาตั้งแต่ 21 5 ทุ่มก็คือวันนี้ ไปจนถึงเดือน 8 เลย วันที่ 4 เดือน 8 มีเวลา 2 เดือน เอ๊ะ หรือเดือนเดียววะ เดือนครึ่งนะคะ เราต้อง submit ผลงานลงในโพสต์ของ Community ในเกมนะคะ แล้วก็แชร์ลง Facebook ติดแท็กด้วย สำหรับรางวัลที่ 1 ไปเงิน 20,000 ดอลลาร์ เราจะต้องถอนทุนคืนจาก <laughs> การเติมเกมนี้ให้ได้ <laughs> เกมมันดูดเงินเราไปเท่าไหร่คืนมาให้หมดเลยนะ
เติมมาเยอะอะหมดไปเยอะ
<laughs> เดี๋ยวนะ 20,000 ดอลนี่มันกี่บาทก่อน 700,000 ไหมประมาณ ก็ควรอ่ะ เพราะว่าเขาจะเอาผลงานเราไปทำชุดเพื่อขายอีกทีหนึ่งนะ <laughs> มันก็คือเหมือน rate เชิงพาณิชย์ Implementation Rights ก็คือจะได้รับเกียรติประกาศในเกม มีแบบว่าฉายา มีกรอบรูปพิเศษ นี่ แล้วก็ได้วาคอมแท็บเล็ตอันนึง รางวัลที่ 2 มี 2 รางวัล 4,200 ดอลลาร์ แล้วก็ได้ title เหมือนกัน ได้ Wacom เหมือนกัน รางวัลที่ 3 ผู้ชนะ 3 คน 1,400 ดอลลาร์ ยังได้ title อยู่ แล้วก็ได้ Wacom ด้วย เฮ้ย มีรางวัล Players Choice ด้วยค่ะ Popular Vote ต้องจ้างโหวตแล้วงานเนี้ย
อืม เอ้ย
Excellent Participation Prize รางวัลชมเชย ก็ยังได้ 400 ดอลลาร์นะ อยากได้อะกรอบรูปกับ title พิเศษ เรามันเป็นคนบ้ายศบ้าอย่าง <laughs> โอเค โอ้โห ยาวเหยียดมาก แต่เราก็อ่านระหว่างรอเขาเติมเกมนะ โอเค Competition Guideline นะคะ เรา recommend ให้ใช้ template ที่เรามีให้นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดได้จาก Community หรือเว็บไซต์ของ Official และ Contest นี้จะให้คุณดีไซน์ชุดสำหรับเกม Harry Potter Magic Awakened โดยต้องมีทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิง รูป 3D แล้วก็ Material ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เฮ้ย มีเป็นแบบทีม ส่งแบบทีมก็ได้ด้วย แต่ก็หารเงินรางวัลไปนะ เรื่องอะไรจะหารล่ะ <laughs> May submit multiple unique entries but the same entry cannot be submitted more than once ก็คือถ้าขยันก็ส่งไปเลย 20 แบบ คุณจะได้มีโอกาส
โอ้ ไม่จำกัดด้วย
ได้มากขึ้น ใช่ไม่จำกัดด้วยไงไอเดียล้นเหลือจินตนาการล้นหลามนะคะ ถามว่าตอนนี้มีสักไอเดียยัง ยัง โอเค <laughs> Participants must ensure the co-owners โอเค ก็ถ้าเป็นส่งเป็นกลุ่มก็อย่าตีกันเองอะไรประมาณนั้น <laughs> นี่ข้อนี้ AI generated content entries are currently not accepted อ๋อเป็นเกมที่ประเสริฐ เราไม่สนับสนุน AI art ทุกรูปแบบนะคะ อือหือต้องเป็นงาน original เท่านั้น Organizers may request source file นี่เขาอาจจะขอผลงานเพิ่มเติมหลักฐานสิ่งที่เราทำมา ถ้าพบว่าเป็น AI ก็จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ โอเค อันนี้เป็น criteria ในการตัดสิน ข้ออันดับแรก Player's Choice ก็คือเดี๋ยวจะมีการ in game voting ก็คือทุกผลงานที่ส่งไปจะเข้าการโหวตเหมือน Popular Vote ก็ถ้าได้โหวตมากที่สุดก็จะได้รางวัล Popular Vote ไป 3 อันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีรางวัลอื่นที่ตัดสินโดยดูจากธีมความคิดสร้างสรรค์ ความสมบูรณ์ ความชอบส่วนตัวของคณะกรรมการ <laughs> ความชอบของผู้ชม implementation feasibility ความเป็นไปได้ ความคุ้มค่าที่จะเอามาทำจริงนะคะ Player voting will take place in game อือฮึก็คือจะโหวตในเกมเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวจะประกาศผลผู้ชนะผ่านทางเว็บไซต์สำหรับเรื่องลิขสิทธิ์ ผลงานทุกผลงานที่ submit ไปแล้วเราจะไม่มีสิทธิ์ในผลงานแล้วนะ เราจะไม่สามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเอาไปทำอย่างอื่นได้ ถือว่าเป็นผลงานของเกมเนาะ นี่ all copyrights and subsequent earnings from the entries will automatically belongs to Harry Potter Magic Awakened หมายถึงก็คือเรา มันเป็นสิทธิ์ของเขาตั้งแต่เราส่งมาแล้วนะ ก็คือเขาไปทำอะไรก็ได้ ต้มยำทำแกง เอาไปทำชุดขายต่อจากสิ่งที่เราส่งไป อือฮึเนี่ย give the right to use the entries for promotion and communication related to this event ก็คือยินยอมให้เอาไปใช้โฆษณาโปรโมทนู่นนี่นั่น Price amounts are pre-tax ไปเสียภาษีกันเอา ยับยับ <laughs> โอเค เงินรางวัลไม่รวม หักภาษีนะคะ guideline สำหรับ การส่ง จะถูกตัดสิทธิ์ได้ถ้า ส่งไปไม่ครบ requirement ห้ามมีคอนเทนต์ที่ผิดกฎหมาย นี่ถ้าชนะก็ ผู้จัดมีสิทธิ์ที่จะขอ detail design เพิ่มเติม จะประกาศผ่านทางช่องทาง Official แล้วก็ต้องตอบกลับให้ทันภายในเวลา ไม่งั้นเขาจะไปเลือกคนอื่น เอ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อน ส่งได้ถึงวันที่ 4 เดือน 8 แล้วก็ระยะเวลาโหวตถึงวันที่ 21 เดือน 8 นะคะ แล้วก็ announce เดือน 9 นู่น ตื่นเต้นแล้วอะ อยากทำแล้วอะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะไม่มีคลิปลงแล้วนะทุกคน เราจะไปนั่งวาดรูป
นั่งวาดรูปอยู่
<laughs> เราจะไปนั่งดีไซน์ชุดไหนขอดู template หน่อยดี อ๋อ โอเค ต้องไปเปิดในเบราว์เซอร์แยกต่างหากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น template ที่จากทาง Official เป็นตัวอย่างให้นะคะ เป็นตัวอย่างของชุดรถเมล์อัศวินราตรี ก็จะเห็นได้ว่าจะมี ให้วาดรูปคู่รูปหนึ่ง แล้วก็จะเป็นรูปแยกชายหญิง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ แล้วก็ accessory detail ต่างๆ รวมไปถึง อิโมจิ แล้วก็ อธิบายธีมพร้อมฉากที่ ชุดนี้ได้ inspire มา อันนี้ขอเสริมให้นิดนึง พอดีเห็นว่าเป็นอีเวนท์ที่ยังไม่เข้านะคะ ก็จะมีกิจกรรมดูพลุดูดอกไม้ไฟที่หน้าปราสาทนะคะ โดยที่ทุกๆนาทีเราจะได้ของแจกของ1ชิ้นนะคะ ก็ยังไงมาดูพลุมาถ่ายรูปกับเพื่อนๆกันได้นะคะ กิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 เวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ มาดูชุดสุ่มในสุ่มกัน โอ้พรีวิวยังสวย แต่ตอนแรกคิดว่าแบบสี original มันแบบว่าธรรมดาไปนะ แต่แบบชุดสีชมพูกับสีดำที่เปลี่ยนสีอะสวยมาก โอเค มีแพ็คนี้ 3 แพ็ค แล้วก็ ตั๋ว1ใบ 250 เพชรส้มนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเพชรม่วงกับเพชรส้มรวมกันประมาณ 3,900 แปลว่าจะได้ตั๋วกี่ใบ ได้แค่ 15 ใบเองอะต้องเติมเพิ่มอีก 11,750 เพชร แบบเกลือสุดๆ แต่พอชุดนี้มันเป็นแค่ชุดทองแม่นะ มันก็เลยไม่ได้แพงมากปะ มันไม่ใช่ชุดขาวอะ เนี่ยมีหินอัพสีทองอันนึง การ์ดทอง2ใบ แพ็คเลือกการ์ดทอง มีหมวก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หมวกกับทรงผมนี่มันแยกกันเหรอ อ๋อ ทรงผมนี่มันคนละอย่าง อ๋อ มีทรงผม2อัน แล้วก็ที่เราอยากได้ที่สุดก็คือ เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ต่อให้ได้ชุดแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้เฟอร์เราก็จะไม่หยุดนะ วันนี้เราไปช้อปปิ้งเห็นลด 70% มันก็แบบอุ๊ยเราชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบว่า ลดราคาเยอะก็เลยไปเดินดูแล้วก็โหลดเหลือแค่ตัวละ500แล้วก็แบบ เอ๊ะแต่เดี๋ยวแฮร์รี่ชุดใหม่เข้า <laughs> ชุดในชีวิตจริงอ่ะ500ก็เสียดายแต่ชุดในเกมอ่ะ5,000เปย์ได้อยู่แล้ว ร้านเติมเพชรมาให้พอดีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคุณไอรีนไปกดที่ไหนคะ
เขา กดหน้าคุณมาร์กอะ
คุณมาร์ค คุณมาร์ค
คุณมาร์กอยู่หน้าป่า
คุณมาร์คขอดวงหน่อย อันนี้เป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยจริงๆตั้งใจจะอัดให้ทุกคนดูตอนที่หมุนการ์ดนะคะแต่ว่า ไฟล์ที่ได้มามันเสียก็เลยเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย แต่ก็จะบอกว่าเราใช้ตั๋วไปทั้งหมด52ใบนะคะโดยที่ได้ของรางวัลเกือบครบทั้งหมดเหลือแค่หินอัพการ์ดสีทองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เหลือตั๋วอยู่อีก4ใบก็เลยหมุนไปแล้วนะคะแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะเอาตั๋วฟรีที่ได้จากการล็อกอินและกิจกรรมต่างๆจะมาหมุนเพื่อได้หินอัพอันสุดท้าย ก็ถือว่าเรทออกเร็วมากเลยนะตอนนั้นแบบว่า ตกใจมาก แบบว่า เอ้ยออกเร็วกว่าที่คิดแล้วก็น่าจะเท่าๆเฉลี่ยของทุกๆคนที่หมุนได้ส่วนใหญ่จะประมาณนี้ เอาฉาก วุ่นวายโวยวายนิดหน่อยมาให้ได้ชมกันนะคะ โอ้โห
อืมก็
โอ้ my god
โอ้โหรวยรวยทอง
เปลี่ยนที่ไหมคะ
เป็นเศรษฐีทองแล้วคุณมะเม
โอ้โห
เอ้ยได้ผมได้ผม
เกือบเหมา my god เอ
แสดงว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา work เอาไปใช้ เอาไปใช้อะ
ส่วนชุดก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะ สีเขียวเป็นสี original แล้วก็จะเป็น สีดำแล้วก็สีชมพูค่ะ น่ารักทั้ง3สีเลยนะ ชุดของผู้หญิงนะ ส่วนของผู้ชายก็แล้วแต่คนชอบ นี่จะให้ดูนะคะว่าถ้าตอน AFK ของชุดนี้มันน่ารักมากเลย ถ้าตอนที่แบบว่ายืนเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ น้องจะทำท่านี้เอง แล้วก็เหมือนจะมี2ท่าด้วยกันค่ะ มีอีกท่าหนึ่งด้วย นอกจากนี้เวลาตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงยืนคู่กันเนี่ย ก็จะมีท่าพิเศษด้วยนะคะ แต่ว่าเท่าที่ลองมาคือเหมือนจะต้องใส่สีเดียวกันด้วยนะคะ ท่าพิเศษนี้มันถึงจะเกิดขึ้น ก็คือพอไปยืนเฉยๆอยู่ข้างๆกันเนี่ย ก็จะเป็นท่าแบบนี้เลย ผู้หญิงงอนตุ๊บป่อง แล้วก็ผู้ชายก็เสกน้องมางอนะคะ น่ารักมาก เอ้า ใครเนี่ย <laughs> มาเดินจับมือเฉยเลย คุณเป็นใครเรารู้จักกันเหรอ <laughs>
ใครมาเดินจับมือคุณว่าเมย์แล้วน่ะ
คุณไอรีนไงเราปะโท
อ๋อคุณไอรีนเองเหรอ
<laughs> จับยังไงอะถ้าจะจับด้วยอะ
ต้องจับหัวขบวนนะคะ เนี่ยกด อ่า
อ่า อ่า
อ่ะ
น่ารัก
เออแล้วจับให้ได้ quest ด้วยนะมี quest
เฮ้ยอะไรจับกี่คน50คน ต้องมี6คน เย่ได้แล้ว อุ้ยน่ารัก เฮ้ยทำไมเราลังท้ายอยู่คนเดียวอะ เฮ้ย
เดินช้าเหรอ
เฮ้ยโดนทิ้ง อะไรวะเนี่ย ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับครบรอบ1ปีก็มีอีเวนต์เยอะมากๆเลยนะคะกิจกรรมสำหรับเรารู้สึกว่าจริงๆแอบคาดหวังให้มันมีอะไรพิเศษกว่านี้เนาะครบรอบ1ปีทั้งทีแล้วก็แบบคิดว่าชุดมันจะอลังการกว่านี้แต่ว่าแบบนี้ก็ดีค่ะเราเล่นเกมนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดนะคะก็รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเนาะเป็นเกมที่ทำให้เราได้อะไรมาเยอะมากแล้วก็เสียอะไรเยอะมากเช่นกัน ได้อะไรบ้างได้เพื่อนนะคะได้มิตรภาพที่ดีมากๆจากในเกมนี้เป็นสังคมเกมที่ผู้เล่นน่ารักกันมากๆเลยถามว่าเสียอะไรก็คือเสียเงินค่ะ <laughs> จะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะดีใจจริงๆที่ได้มารู้จักทุกๆคนถึงคนจะเล่นน้อยลงนะคะแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะอยู่เล่นด้วยกันต่อไปนานๆนะคะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเกมให้อยู่ต่อไปได้ยาวๆเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย